สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของบทที่หนึ่งนะคะ ในรายวิชาการประยุกต์และพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Sites สำหรับการเรียนการสอนนะคะ ค่ะนะคะ ในส่วนของบทที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับทฤษฎีนะคะ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันนะคะค่ะในส่วนของบทเรียนบทที่หนึ่งนะคะ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับพื้นฐานของ Google Sites ค่ะ ค่ะ พื้นฐานของ Google Sites นะคะ ก็จะมี แปด หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะพูดถึงการอธิบายการใช้งานของหน้า Google Sites สอง ความหมายของ Google Sites สาม เครื่องมือของ Google Sites สี่ ความหมายการประยุกต์และพัฒนาเว็บไซต์นั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ ในส่วนของเรื่องที่ห้านะคะ ในส่วนของเรื่องที่ห้านะคะ ก็จะพูดถึงนะคะ การเข้าถึงและการเริ่มต้นของ Google Sites และหกนะคะ จะเป็นการเขียนแผนผังนะคะ บทเรียน เจ็ดนะคะ จะเป็นการออกแบบโครงสร้างงานนำเสนอหรือเนื้อหาและสื่อต่างๆนั่นเองค่ะ และแปดนะคะ ก็จะเป็นการสร้างงานนำเสนอหรือ Presentation นะคะ ค่ะนะคะ ในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาพูดถึงการอธิบายการใช้งานของหน้า Google Sites นะคะ ค่ะ การเข้าถึงนะคะ ก็จะเข้าถึงด้วย เอช ที ที ดอท ไซต์ ดอท กูเกิล ดอท คอม หรือเราเมื่อเราล็อกอินแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในระบบที่เมนู Google App นะคะ หรือเราเลือกไซต์นะคะ ค่ะนะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ เราล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะคะ เราก็จะเข้าถึง Google Sites ด้านมุมขวานะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะมีไอคอนไซต์นะคะ จากนั้นเราก็เข้าถึง Google Sites ได้นั่นเองนะคะค่ะนะคะ เราก็มาทำการเข้า Google Sites กันนะคะ ค่ะ เมื่อเราล็อกอินเป็น Gmail แล้วนะคะ เราก็กดที่แอป Google ด้านขวานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็หา Google Sites นะคะ จากนั้นเมื่อเราหาไซต์พบแล้วนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกไปนะคะ และหน้า Google Sites ก็จะ ปรากฏขึ้นนะคะ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์นะคะ ค่ะในส่วนของหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขหรือเราสร้างเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ค่ะนะคะ ในส่วนของหัวข้อที่สองนะคะ เราจะมาพูดถึงความหมายของ Google Sites นะคะ ความหมายของ Google Sites นี้นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมของ Google Sites นะคะ ที่ทำให้บริการสร้างเว็บไซต์ฟรีนะคะ สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่าย ปรับแต่งรูปลักษณ์ได้อิสระนะคะ และสามารถรวบรวมความหลากหลายของข้อมูลไว้ในที่เดียวนะคะ เช่นวิดีโอปฏิทินเอกสารนะคะ ค่ะบริการของ Google Sites นะคะ จะเป็นบริการฟรีนะคะ หรือเว็บไซต์ ซึ่งคุณสามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่ายโดยไม่ต้องมีความรู้ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ โดยใส่รูปภาพข้อความหรือสร้างไฟล์แนบให้ดาวน์โหลดได้นะคะ ค่ะในส่วนของหัวข้อที่สามนะคะ หัวข้อที่สามนี้จะเป็นเครื่องมือของ Google Sites นะคะ เครื่องมือของ Google Sites นะคะ หลักๆแล้วก็จะมีหนึ่งสร้างหน้าเว็บนะคะ สร้างหน้าเว็บนะคะ ก็จะใช้สร้างหน้าเว็บใหม่หรือ สร้างหน้าเว็บ อื่นนะคะ ค่ะ ในส่วนของแท็บที่สองนะคะ ก็จะเป็นแท็บแก้ไขหน้าเว็บนะคะ ใช้สำหรับแก้ไขหน้าเว็บที่เปิดอยู่นะคะ ค่ะ ในส่วนของที่สามนะคะ ก็จะเป็นแทรกนะคะ แท็บแทรกนี้นะคะ จะใช้แทรกได้ทั้งการอัปโหลดหรือใส่ที่อยู่ภาพจากเว็บไซต์อื่นๆนะคะ หรือแทรกลิงก์นั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ ในส่วนของปุ่มอื่นๆนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม B นะคะ จะกำหนดตัวหนา I ตัวเอียง หรือขนาดอักษรสีและแบบอักษรนั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ ในส่วนของเครื่องมือที่ห้านะคะ ก็จะเป็นลิงก์นะคะ แท็บลิงก์นี้เราจะใช้สร้างลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์อื่นๆนะคะ หรือเว็บเพจหน้าอื่นๆของเรานะคะ แม้แต่ลิงก์ส่งอีเมลนะคะ ค่ะ เครื่องมือที่หกนะคะ ก็จะเป็นแท็บการจัดวาง การจัดวางนี้นะคะ จะใช้เปลี่ยนรูปแบบการจัดวางหน้าเว็บโดยเลือกแบ่งเป็นหนึ่งส่วน สองส่วน หรือสามส่วนนั่นเองค่ะ ค่ะ ในสองเครื่องมือที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ แท็บของ เอช ที เอ็ม แอล นี้นะคะ จะใช้ปรับแต่งโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ของหน้าเว็บให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ หรือผ่านเครื่องมือ เอช ที เอ็ม แอล Editor นั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ ในส่วนของเครื่องมือที่แปดนะคะ ก็จะเป็นแท็บการทำงานเริ่มเพิ่มเติมนะคะ จะใช้สำหรับแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายละเอียดหรือปรับแต่งสิ่งต่างๆในหน้าเว็บทั้งหมดนั่นเองค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นความหมายการประยุกต์และพัฒนาเว็บไซต์นะคะ การจัดการเรียนรู้นะคะ โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บนะคะ เป็นวิธีการหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถใช้เวลาใดก็ได้นะคะ สถานที่ใดก็ได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของนักเรียนนักศึกษานั่นเองค่ะ โดยเราจะไม่จำกัดการปฏิสัมพันธ์ไว้แต่เพียงในห้องเรียนนะคะ ผู้สอนก็สามารถให้ผลลัพธ์ย้อนกลับแก่นักเรียนได้ทันทีนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนี้นะคะ จะใช้ในปัจจุบันได้ได้นำโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนหรือการเรียนการสอนทางไกล การเรียนการสอนผ่านเครือข่ายออนไลน์เข้ามาเป็นสื่อในการเรียนการสอนที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง Google Sites ของเรานะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์หนึ่งที่ช่วยในการเรียนการสอนของครูนะคะ โดยสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไฟล์เสียงวิดีโอที่นักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายค่ะ ค่ะนะคะ ในส่วนของหัวข้อที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการเข้าถึงนะคะ การเข้าถึงของ Google Sites นี้นะคะ เราก็มีข้อควรปฏิบัติก่อนจะที่จะเริ่มต้นนะคะ เราต้องเปิดใช้ Google แล้วนะคะ หรือเพื่อให้คุณภาพนะคะของผู้ใช้สร้างและแก้ไขเว็บไซต์ได้นะคะ ค่ะนะคะ ในส่วนของการเริ่มต้นของ Google Sites นี้นะคะ เราก็ได้มีตัวอย่างมานะคะ ก็หากต้องการใช้การตั้งค่ากับผู้ใช้ในระบบบางรายนะคะ ให้เพิ่มบัญชีของผู้ใช้ที่ต้องการให้หน่วยงานขององค์กรนะคะ เพื่ออะไร เพื่อตั้งค่าตามแผนกหรือเพิ่มไปยังกลุ่มการกำหนดค่านะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเรามารู้ขั้นตอนการเริ่มต้นของ Google Sites หลักๆกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ จากหน้าแรกของคอนโซลผู้ดูแลระบบนะคะ ให้ไปที่แอปจากนั้น Google Workspace นะคะ จากนั้น Site สองนะคะ คลิกไซต์แบบใหม่ หากต้องการใช้การตั้งค่านะคะ กับคนให้เลือกหน่วยขององค์กรระดับบนสุดนะคะ หรือเลือกหน่วยองค์กรย่อยหรือกลุ่มการกำหนดค่านะคะ และสามคลิกการสร้างและแก้ไขเว็บนะคะ และสี่นะคะ เราจะเลือกตัวเลือกดังต่อไปนี้นะคะขั้นตอนนะคะ หนึ่งนะคะ หากต้องการให้ผู้ใช้แก้ไขและสร้างเว็บไซต์ได้นะคะ ให้เลือกผู้ใช้แก้ไขเว็บไซต์ได้จากนั้นนะคะ เราจะเลือกช่องอนุญาตให้ผู้สร้างเว็บเว็บไซต์ใหม่นะคะ และสอง หากต้องการให้ผู้ใช้แก้ไขได้แต่สร้างเว็บไม่ได้นะคะ ให้เลือกผู้ใช้แก้ไขเว็บไซต์นะคะ จากนั้นยกเลิกการเลือกช่องอนุญาตให้ผู้สร้างนะคะ ค่ะนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ หากเราต้องการจำกัดไม่ให้ผู้ใช้สร้างหรือแก้ไขเว็บของเรานะคะ ให้เลือกผู้ใช้แก้ไขเว็บไซต์ไม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็กดบันทึกนั่นเองค่ะ ค่ะนะคะในส่วนของหัวข้อที่ หก นะคะ จะเป็นการเขียนแผนผังบทเรียนนะคะ การเขียนแผนผังบทเรียนนี้นะคะ เป็นสำคัญมากนะคะ ก็จะเป็นผังงานที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดและขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมอีกทั้งยังช่วยให้มองเห็นนะคะ ภาพรวมของโปรแกรมทำให้เขียนโปรแกรมได้ง่ายนะคะ การเขียนโฟลว์ชาร์ตนั้นนะคะ จะใช้สัญลักษณ์ต่างๆ แทนคำอธิบายและกระบวนการทำงานของโปรแกรมในแต่ละส่วนนั่นเองนะคะ ค่ะ จากนั้นเรามารู้จักทำความรู้จักสัญลักษณ์กันนะคะ ค่ะนะคะ ความหมายของสัญลักษณ์นะคะ ก็เลือกใช้สัญลักษณ์เพื่อสื่อความหมายให้ถูกต้องนะคะ เช่นการกำหนดค่าตัวแปรนะคะ ค่ะ สองนะคะ ใช้ลูกศรกำหนดทำงานโปรแกรมจากบนลงล่างนะคะ หรือจากซ้ายไปขวาโดยเรียงลำดับการทำงานของคำสั่งนะคะ สาม ผังงานทุกผังงานนะคะ ต้องมีลูกศรเข้าและออกยกเว้นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการทำงานเท่านั้นนะคะ สี่ นะคะ ลูกศรทุกตัวต้องออกจากผังนะคะ และ ห้า คำอธิบายภายในผังงานนะคะ ควรสั้นๆและเข้าใจง่ายค่ะ และ หก นะคะ ไม่ควรใช้ลูกศรไกลเกิน หากจำเป็นให้ใช้การเชื่อมต่อแทนนะคะ ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำความรู้จักในหัวข้อที่เจ็ดนะคะ การออกแบบสื่อสำหรับการนำเสนองานนั่นเองค่ะ การนำเสนองานนะคะ จะเป็นการขั้นตอนการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ และ สอง การวิเคราะห์ผู้รับสารนะคะ และ สาม การวางโครงสร้างเนื้อหางานนำเสนอ หรือการออกแบบดำเนินเรื่องสตอรี่บอร์ด ห้า นะคะ จะเป็นการผลิตสื่อที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นหัวข้อที่แปดนะคะ หัวข้อที่แปดจะเป็นการสร้างงานนำเสนอนะคะ การสร้างงานนำเสนอนี้นะคะ ก็จะหมายถึงกระบวนการวิธีการสื่อสารเพื่อเสนอข้อมูลความรู้ความคิดเห็นหรือความต้องการไปสู่ผู้รับนะคะ โดยใช้เทคนิคหรือวิธีการต่างๆ จะทำให้บรรลุผลสำเร็จตามจุดมุ่งหมายของการนำเสนอนะคะ จุดมุ่งหมายการนำเสนอนี้นะคะ เพื่อให้ผู้รับทราบความคิดเห็นหรือความต้องการนะคะ และเพื่อให้ผู้รับพิจารณาเรื่องใด เพื่อให้ผู้รับได้รับความรู้จากข้อมูลที่นำเสนอนะคะ เช่นการฝึกอบรมการเรียนการสอน หรือวิดีโอการเรียนการสอนใช้ในการบรรยายสรุปผลงานดำเนินงานต่างๆนะคะ และเพื่อให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ค่ะนะคะสำหรับบทที่หนึ่งนะคะ เราได้เรียนรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ